ผมรักวิชาชีพทนายความ ผมเริ่มต้นวิชาชีพทนายความตั้งแต่อายุ 20 ปีเศษๆเป็นเสมียนทนาย ไม่มีเงินเดือน ผมรู้ว่าผมอยากเป็นทนายความที่ประสบความสำเร็จในชีวิตให้ได้ ผมต้องพัฒนาตัวเอง มากๆ ผมเลือกใช้วิธีการในการที่จะ อยากไปเรียนต่อต่างประเทศ เพื่อจะพัฒนาศักยภาพของตัวเองให้ได้ แต่ผมไม่มีเงินไปเรียนต่างประเทศ คำถามคือทำยังไงที่ผมจะไปต่างประเทศให้ได้ เพื่อจะเป็นทนายความที่เก่งกล้าสามารถ ผมเรียนจบรามคำแหงด้วยเกรดเฉลี่ย 2.63 ไม่เพียงพอต่อการไปสมัคร แม้แต่ทุนของกพ.ผมก็ไม่มี คุณสมบัติที่จะไปสมัครได้ เพราะคนจะไปสมัครทุนกพ.ได้ต้องเกียรตินิยมต้องเกรด 3.00 นั่นเป็นความไม่เป็นธรรม ที่ผมประสบ ความไม่เป็นธรรมของคนคนคนหนึ่งที่ขาดโอกาสในการที่จะไปแข่งขัน ผมถูกตัดจากระบบของการแข่งขันตั้งแต่ต้น ด้วยการเอาเกรด GPA มาเป็นข้อวัด ผมจำใส่ใจไอ้ความไม่เป็นธรรมอย่างเงี้ย ผมจึงเลือก ที่จะสอบเป็นผู้พิพากษา พยายามที่จะ ขจัดไอ้ความไม่เป็นธรรม ที่มันเกิดขึ้น ขณะเดียวกันก็เป็นโอกาสของผมเท่าหนึ่งเดียวเท่านั้นที่ผมจะสามารถที่จะไปเรียนต่อต่างประเทศได้ สรุปสั้นๆก็คือ ผมเข้าไปในศาลผมไม่ได้รับทุนการศึกษาจากศาลเลย แม้แต่ครั้งเดียว ผมไปต่างประเทศได้ด้วย ความวิริยะอุตสาหะของตัวผมเอง ไม่ใช่ด้วยการสนับสนุนของกระทรวงยุติธรรมในขณะนั้น หรือสำนักงานศาลยุติธรรมในปัจจุบัน ถามว่าผมขจัดความเป็นธรรมได้ไหม ไม่ได้ ผมเข้าไปเป็นผู้พิพากษาตอนอายุ 25 ปี เศษสอบเข้าได้ตอนอายุ 25 ปีเศษ เป็นกลุ่มคนที่อายุน้อยที่สุดที่เข้าเป็นผู้พิพากษาได้ขณะนั้น ผมอยู่เฉยๆ ปล่อย หมาเน่าลอยตามน้ำไป อายุ 60 ผมก็เป็นรองประธานศาลฎีกา ผมไม่ต้องทำอะไร ผมสอบเข้าครั้งเดียวในชีวิตผมโง่ตลอดชีวิตผม ให้เขาไม่ลาออกผมก็เป็นรองประธานศาลฎีกา ผมได้สายสะพายสายสี่แน่ๆ แต่ผมเลือกที่จะไม่ทำอย่างนั้นเพราะว่า ผมมีความรู้สึกว่าผมทำอะไรไม่ได้ ผมควรจะทำอะไร มากกว่านั้นในชีวิตผมจึงลาออก แล้วบอกเลยนะครับใครที่ไปปล่อยข่าวว่าผมโดนไล่ออกเนี่ย ผมไม่ได้โดนไล่ออกนะครับท่าน แต่มีหลายคนที่เป็นผู้พิพากษาเนี่ยดีใจที่ผมลาออก เพราะคิวเขาเลื่อน ตำแหน่งเขาเลื่อน คู่แข่งเขาไม่มี ผมรู้ว่าสุดท้ายเนี่ยผมอายุ60กว่าๆตอนนั้นเกษียณ60ผมอายุ59ผมอาจจะเป็นแคนดิเดตประธานศาลฎีกาก็ได้ เพราะในรุ่นผมไม่มีใครเรียนจบเมืองนอกเลยแม้แต่คนเดียว เข้าผู้พิพากษาสนามใหญ่ แต่ผมรู้ว่าถ้าผมไปณจุดนั้นผมอาจจะเป็นแคนดิเดตประธานศาลฎีกาแต่ผมก็ต้องเสียเพื่อนอีกหลายคน ช่วงเลือกตั้งผมมีโอกาสกลับไปเจอเพื่อนผู้พิพากษาหลายคนนะครับที่เคยทำงานร่วมกับผมเป็น ยังเติร์กมาด้วยกัน หลายๆคนเปลี่ยน จากความเป็นยังเติร์กเป็นผู้พิพากษาที่มาสร้างความเป็นธรรม ทัศนคติเปลี่ยน ไม่เหมือนกับสิ่งที่เราเคยเข้ามาตอนอายุ 25 ปีใสๆ หลายคนยังดำรงความเป็นอิสระ อุดมการณ์ ของการเป็นผู้พิพากษาได้ณจนถึงปัจจุบัน นี่คือสิ่งที่ผมพบกับเพื่อนผู้พิพากษารุ่นเดียวกัน ถามว่าผมต่างกับคนอย่างนั้นไหมคำตอบคือไม่ต่าง ผมไม่รู้หรอกว่า วันที่ 29 สิงหาคม 2565 ถ้าผมเป็นนายกผมจะเปลี่ยนไปไหม หรือ 28 สิงหาคมในอีก 3 ปีข้างหน้าถ้าผมเป็นนายกผมจะเปลี่ยนไปไหมผมไม่รู้ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมตั้งมั่นก็คือ ผมต้องไม่เปลี่ยนให้ได้ หรือถ้าเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น กลับมาที่คำถาม ตอบไม่ได้ คำตอบอยู่ตรงที่ว่า หนึ่ง นะครับ วันที่ 28 สิงหาผมจะได้คะแนนเท่าไหร่ ถ้าคะแนนมันน้อยจนไม่ควรที่จะ มีอนาคต ต่อไป ก็แสดงว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของผมแล้ว ผมเข้ามาณจุดนี้ เพื่อตัวผมเองไหมใช่ แต่สิ่งที่เหนือกว่านั้นก็คือผมอยากให้คนที่เป็นรุ่นหลังผม โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ผมมีลูกสาว เรียนกฎหมาย <coughs> ผมอยากให้ ลูกสาวของผม ผมอยากให้นักกฎหมายรุ่นหลัง เติบโตในประเทศนี้ มีเกียรติยศ มีศักดิ์ศรี จริงๆก็บอกว่าผมทำเพื่อลูกสาวผมก็ได้ จะบอกว่าผมทำเพื่อคนรุ่นหลังก็ได้ แต่ผมไม่ได้ต้องการที่จะเป็นวีรบุรุษขนาดนั้นน่ะ ผมเป็นแค่มนุษย์ธรรมดาผมเป็นแค่คนที่ ถ้าวันนั้นนะ ถ้าวันที่สอบเป็นผู้พิพากษานะ ถ้าวันนั้นผมอ่านหนังสือไม่ตรงนะ ผมก็เป็นคนธรรมดา ผมไม่มีทางพัฒนาศักยภาพมายืนตรงนี้ได้เลย ถ้าวันนั้นผมป่วยถ้าวันนั้นผมขี้เกียจวันนั้นผมแค่นั้นเองผมก็เหมือนกับหลายๆคน ผมไม่ได้ต่างผมไม่ได้เป็นวีรบุรุษที่ผมจะต้องมาทำอะไรเพื่อใคร แต่ การที่ผมยืนอยู่จุดนี้ได้ ผมคิดว่ามันเพื่ออะไรอ่ะ เพราะว่าอะไรเพราะผมเชื่อว่าการที่ผมได้เรียนหนังสือ ก็เพราะว่าบ้านเมืองเรามีประชาธิปไตย การที่ผมมีโอกาส ก็ผมได้เรียนมหาวิทยาลัยเปิดอย่างมหาวิทยาลัยรามคำแหง ที่ต้อนรับทุกคน เป็นตลาดวิชา คุณอยากจะเรียนอะไรก็ได้ นี่คือสิ่งที่ผมคิดว่ามันเป็นเสรีภาพ มันเป็นเสรีภาพที่สำคัญที่ถ้าคนอย่างผม ถ้าไม่มีมหาวิทยาลัยอย่างรามคำแหง ผมจะไม่มีโอกาสเลยนะ ผมเป็นแค่ลูกครูธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้นเอง แต่วันนี้ผมเป็นอะไร ผมเป็น partner ในสำนักงานทนายความระดับใหญ่ ผมเป็นอาจารย์ที่นับหน้าถือตา มีคนเรียกอาจารย์ไปไหนก็เรียกอาจารย์ มีคนกลุ่มหนึ่งเรียกผมท่านทุกคำ ไอ้การที่มันเป็นท่านเป็นอาจารย์ เป็น partner มันไม่ได้มีความหมายอะไรกับผม nothing ไม่ได้มีความหมายอะไรทั้งสิ้น แต่สิ่งที่มันมีความหมายก็คือผมมายืนจุดนี้ได้ เพราะผมมีระบบบ้านเมืองที่ มันเปิดโอกาสเล็กๆให้กับผม2 ปีที่ผ่านมาท่าน หลายๆคนคงได้รับหนังสือภาษาอังกฤษ กฎหมายที่ผมทำขึ้นมา2 ปีนะครับผมทำ ที่ผ่านมาผมทำมา2 ปี 2 ปีก่อนผมไม่มีทางคิดหรอกครับ ว่าผมจะมีวันที่มาสมัครรับเลือกตั้ง ผมแจกหนังสือมา2 ปี แจกด้วยอะไรครับ ผมพูดท่านตามตรงว่า ผมเริ่มต้นด้วยบอกว่า สมัยที่ผมเป็นเด็กเป็นทนายความ ผมอยากรู้ภาษาอังกฤษมาก แต่ผมไม่มีโอกาส ผมไม่มีหนังสือดีๆผมไม่มีตำราดีๆอ่าน ผมไม่มีเงินซื้อหนังสือ จนมาถึงวันนี้ ผมพูดตามท่านตามตรงผมเงินเดือนหลายแสนบาท ผมทำรายได้ปีหนึ่ง เยอะ แต่ไม่ได้ร่ำรวย ผมคิดว่า ทำไมเราไม่ทำไอ้ความฝันอย่างนั้นน่ะ ทำไมเราไม่เติมเต็มในสิ่งที่เราขาดในอดีต หนังสือหนึ่งเล่มผมใช้เวลา100 ชั่วโมงในการเขียน ผมอาจจะวิธีคิดผมอาจจะเหมือนกับทนาย law firm มากไปสักนิดหนึ่ง เวลาทำงานอะไรเราคิดเป็นชั่วโมง เขียนหนังสือหนึ่งเล่ม ใช้เวลา100 ชั่วโมง ไม่เยอะ น้อยมาก กับการที่เขียนหนังสือหนึ่งเล่ม น้อยนะครับน้อยจริงๆ100 ชั่วโมง ถ้า100 ชั่วโมงผมไม่ทำงานค่าตัวผมชั่วโมงละ 20,000 บาท ผมเสียเงิน2 ล้านบาทไปเพื่อจะทำหนังสือหนึ่งเล่ม หนังสือหนึ่งเล่มผมพิมพ์ 2,000 เล่มผมอาจจะขายได้เล่มมา200ได้เงินมา400,000แต่มันไม่ได้ทำให้ผมร่ำรวยผมคิดอย่างนั้น มันไม่ได้ทำให้ชีวิตผมดีขึ้น ผมก็เลยทำแจก เชื่อว่าทำอย่างเงี้ยแล้วมันมีความสุข หนังสือเล่มแรกผมเขียนมามันห่วยอ่ะมันไม่ดี มันไม่ได้ดั่งใจ ผมก็เลยเขียนเล่มที่สอง เล่มที่สองก็ยังไม่ดีผมก็เขียนเล่มที่สาม พยายามจะพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ เพราะผมไม่อยาก ให้คนอ่านหนังสือผม อ่านแล้วคิดว่า คนเขียนมีสติปัญญาแค่นี้เหรอ แต่ยิ่งเขียนขึ้นไปมันยิ่งยากขึ้นเรื่อยๆเล่มหนึ่งใครได้รับนะครับ ภาษาอังกฤษกฎหมาย เกี่ยวกับการวิธีพิจารณาความแพ่งและการดำเนินคดีแพ่ง ดีไหมในใจผมดีแต่ดีไม่พอ เล่มสองผมเขียนหุ้นส่วนบริษัท องค์กรธุรกิจเล่มสีแดง ดีไหมดีแต่ไม่พอ เล่มสามผมเขียนกฎหมายสัญญาเล่มสีเขียวบางท่านคงได้รับ ผมเชื่อว่าเล่มนั้นเป็นเล่มที่ดีในระดับหนึ่งที่ผมทำได้ เพราะเด็กๆผมจำได้ว่า ผมเคยไปอ่าน คำคมคำหนึ่งเขาบอกว่า ถ้าท่านอยากจะอ่านหนังสือที่ดีที่สุด จงเขียนเอง จงเขียนเอง เพราะฉะนั้น ผมทำงานมา 28 ปีผมไม่เคยมีหนังสือแม้แต่เล่มเดียว ผมมีบทความ มากกว่า 60 เรื่อง ผมมีรายงานการวิจัย 300-400 หน้ามากกว่า 10 เรื่อง แต่ผมไม่เคยมีหนังสือแม้แต่เล่มเดียว มันเป็นความฝันของผมอย่างหนึ่งเหมือนกันแต่ขณะเดียวกันมันเป็น ความกลัวของผมอย่างหนึ่งเหมือนกัน ผมกลัวว่าผมจะเขียนหนังสือแล้วไม่ดี ผมจึงเลือกที่จะไม่เขียน ผมอายที่จะได้รับเงินจากคนซื้อหนังสือ แล้วคนซื้อไปบอก ขยะชัดๆ ผมอายที่จะทำอย่างนั้น ผมจึงเริ่มต้นด้วยการแจก แล้วพัฒนาหนังสือมาจากเล่ม1เล่ม2เล่ม3จนเล่ม3ผมถือว่าเป็นหนังสือที่ใกล้เคียงกับหนังสือที่ดีที่สุดที่ผมสามารถจะทำได้ใกล้เคียง คนอ่านไม่ดูถูกสติปัญญาผมแน่ ถ้าอ่านมาจากเล่ม1เล่ม2เล่ม3แต่ชะลอยครับ ผมคิดว่าการที่ผมทำหนังสือยากเพื่อแสดงสติปัญญาของตัวเองนั้นน่ะ เป็นสิ่งที่ผิด ผมกำลังทิ้งคนหลายๆคนที่เขาไม่มีความสามารถ ในการอ่านในหนังสือ3เล่มของผมที่มันเป็นหนังสือที่ผมคิดว่ามันดี แต่มันไม่เหมาะ กับใครบางคน ผมก็เลยมาเขียนหนังสือแบบ ที่อยู่ในมือท่าน ภาษาอังกฤษกฎหมายเบื้องต้น เป็นหนังสือกระจอกที่สุดที่ผมทำผมพูดตามตรง กระจอกมาก ไม่ต้องถ้าผมพูดตามตรงผมไม่ได้ใช้สติปัญญาแม้แต่นิดเดียว ในการที่จะออกแบบหนังสือเล่มนี้ ที่อยู่ในมือท่าน แต่ผมเชื่อว่ามันจะเป็นประโยชน์แก่ทนายหลายคนจำนวนมากที่เริ่มต้นด้วยความง่ายก่อน ผมเขียนหนังสือมาจาก1 2 3จนจะมาถึงยอดภูเขาหิมาลัย แต่ผมกลับลงไปที่ฐานราก นี่คือวิธีคิดของผมที่เปลี่ยนต้องเปลี่ยน ถามว่าทำไมผมทำหนังสือเองเพราะผมอยากได้หนังสืออย่างเงี้ยในตลาด ผมเชื่อว่า ตลาดหนังสือภาษาอังกฤษกฎหมายในอนาคต จะต้องดีกว่านี้แน่ ไม่ใช่ดีเพราะผม แต่ดีเพราะว่าผมสร้างมาตรฐานอย่างนี้ไว้คนอื่นอยากจะขายได้ ต้องทำของดีกว่าผม แล้วผมเชื่อว่าต้องมีอย่างนั้น ผมเชื่อว่าต้องมีเพราะผมไม่ใช่คนเก่งที่สุด ที่จะทำ ทำนองเดียวกันครับ ผมมาสมัครเป็นสมาชิกสภาทนายความ นายกสภาทนายความขอโทษ ก็ด้วยเหตุผลเดียวกัน ผมท้าทาย ผมเป็นผู้พิพากษา ด้วยเหตุผลง่ายๆก็คือ นอกจากต้องการที่จะไปเรียนต่อเมืองนอกก็คือ สอบให้เพื่อนมันดู สอบให้เพื่อนมันดู มันไม่ยาก เป็นผู้พิพากษาไม่ยาก ผมเป็นทนายโง่คนหนึ่งยังสอบเป็นผู้พิพากษาได้แค่นั้นเองนี่คือความคิดของผม ทำนองเดียวกันวันนี้ที่จะมาสอนหนังสือจะบอกว่าสอนหนังสือก็สอนนะครับ ผมก็จะมาบอกท่านว่าไอ้การว่าความเนี่ย มันไม่ได้ใช่ของยากอะไรนะ เพียงแต่เราต้องคิดอย่างเป็นระบบเท่านั้นเอง นะครับเราต้องคิดอย่างเป็นระบบ ผมเชื่อว่า หลักสูตรที่ผมทำหรือว่าวิธีการที่ผมสอนเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับผมอะเอางี้ละกันผมไม่รู้หรอกว่ามันดีขนาดไหนแต่ว่ามันดีที่สุดสำหรับผมที่ผมทำได้ และถ้าผมเซตมาตรฐานอย่างเงี้ยคนอื่นอยากจะเก่งกว่าอยากจะดีกว่าต้องทำให้ดีกว่าผมและผมเชื่อว่าต้องมีคนทำได้ ผมเชื่ออย่างนั้น